สวัสดีครับผม Boy Excavator นะครับสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เราย้ายหน้างานนะครับหน้างานนี้เสร็จแล้วนะฮะ จะให้ดูหน้างาน ปั่นโคกกระทะคว่ำนะครับ ทำยากนะครับโคกกระทะคว่ำ แต่ว่ามันดีต่อเจ้าของสวนนะครับเวลาตัดหญ้าอะไรง่ายๆนะฮะ นี่โคกกระทะคว่ำนะ ถ้าเป็นโคกกระทะแบนก็จะเร็วนะแป๊บเดียวเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นโคกกระทะคว่ำอันนี้ก็นี่ อันนี้ก็เป็นสระที่เราหลอกเลนนะครับสองของเสี่ยหมูวังทองนะฮะ นี่นะฮะสระที่เราหลอกเลนไว้ สระมีแต่ขี้เลนขี้เลนเยอะมากเลยครับ แล้วขุดไปข้างล่างมีแต่หิน เป็นหินอ่าเป็นดานทั้งผืนเลย นี่ถ้าไม่ได้น้ำบาดาลช่วยเนี่ยแย่เลยเนี่ย หมดเลยเนี่ยแห้งเลยเนี่ย แรงจัดเลยปีนี้นะครับ ชาวสวนทุกคนเนี่ยทุกสวนเกือบเกือบทุกสวนซื้อน้ำรถน้ำวิ่งกันเกินเลย นี่ นี่ทำไม่มีน้ำบาดาลเนี่ยจบเลยนะแห้งเลย ทุเรียนกำลังให้น้ำเดี๋ยว แบบ ลูกกำลังเป่งอ่ะ โคกกระทะคว่ำนะฮะ รวมๆแล้วก็สิบกว่าไร่ สิบกว่าไร่ โคกกระทะคว่ำกระทะแบนกระทะกระทะคว่ำกระทะคว่ำมันทำยากนะครับ แต่กระทะแบนทำแป๊บเดียว แต่กระทะคว่ำต้องปาด slope ข้างไง ปาด slope ข้างถ้าเป็นรถเล็กทำเดินเดินรอบเดินรอบเดินรอบโคกเลย ตรงนี้ก็เป็นแบนโคกแบน ไม่ใช่คว่ำ เดี๋ยวรอดูสถานีต่อไปนะครับเราจะไปเปิดงานแบบไหนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ